สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวชื่นเด้อเนาะ สิพาไปหาอยู่หากินอีกแล้ว ไปหาใส่ตุ้มกุ้งก่อน ซื้อตุ้มกุ้งมาสองหลัง แล้วก็อยู่ท่งก็มีอีกสองหลังเป็นสี่ อีแม่ใส่มื้อเช้านี่สองหลังก็ได้ก้อยอยู่ เดี๋ยวสิลองไปใส่เบิ่ง ตอนนี้บรรยากาศดีๆ วิวงามขนาด ตะเว็นกำลังตกดิน เห็นบ่พี่น้อง อวยกล้องไว้ก็อย่าลายตาเด้อ ว้าว บรรยากาศ ย่างไวๆ แพนด้า ฮะ ม่านท้องบักใหญ่ สงสัยเดือนหน้านี่สิได้ ย่างเร็ว ลอยก็ย่างก่อน กระโปรงผ้าหมักหญ้า อีแม่ปลูกผักก้านจองอยู่ เจ้ามาแต่ไสสกุกนะ
น้องบอยเอามาให้ โอ้ย หอยสลีขึ้นหน่วยลงแท้ เธอเลออยู่นี่นะ คำละคูณ
บ่ได้มาเยืองเนาะจักมื้อ ใกล้บุญห่อข้าวก่อน
ไปมาเจ้า
ได้ผู้แถวเหงาเขานะ
นี่ ใส่แล้วหัวอาหารนะ
อุ้ย ตกขุม
เอาถือหัวอาหารนะ อันใหญ่นะ ฮะ มีตุ้มไว้อันนึง ลองใส่
อีแม่สิเป็นคนลงไปใส่
เฮ้ย เราอยู่หั่นแหละ เราอย่าลงมา
เราอย่าลงไปเด้อลูก
ใส่ตุ้ม
ลอย เดี๋ยวมาเด้อลูก บ่ทันสบายดีป้าลุงใด
แล้วอีลอยมันคาดไว้ในจังหวะอันนี้ เอาเบิด
หยัง
หัวอาหารมันคือพูดเนาะ
ตัวน่ะบ่ได้มัด
หอยได้นี่เนาะ
หอยไว้กะปูจังบ่เข้า ร้อยสบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป่าลุง
<laughs> หัวคือหยองแท้
ใส่ตุ้มเด้อใส่กัน ใส่ตุ้มกุ้งเด้อ
สิตุ้มกุ้งเด้อ
อีร้อยแก้มาใส่ตุ้มกุ้งย่ามคำค
แล้วเต้ให้ มาใส่ตุ้มกุ้งย่างคำ
ร้อยวาดลงมีแต่ปลาซิวแล้วมากินนะลูกอย่าวาดมัน
ำมาใส่น้องนี่อีก
ไปพี่ มานำแม่ใหญ่พี่เร็ว เอามาพริกเจ้ามันคือใบหล่นว่ามันอยากตายปะจ๊ะ
คนต้มหูกระจุ
เมื่อหา ปลา แล้วมันก็กลายเป็นจระเข้แล้ว
บ่อนหัวอาหารปลาลายและกลายเป็นจระเข้
ปลากัน
บ่ ไผว่า
จุเด้อเอ้ยมันจมได้มันหนักแค่กลัวอันนั้นมันก็คมลงกับจากลง
คือบ่เสียบไว้
เฮ็ดอย่างเงี้ย
เอาเสียบมันก็อยู่
ถูกว่าอย่ามันไหลไปทางใหม่ มันตกน้ำแห้งถูกหัว
อู้ ผู้
มาอีเลยมาใช่แต่ไปบ้านมาน้องตัวนี้อีกมาใส่ตัว
น้องตัวนี้ป่าบ่กินลูกมาพี่ไว้
คือเด้อบางอย่างลายเด้อ
มาพี่ โอ้ยบางหยาจับกระโปรงแหละ
เก็บนักเรียนอีลอยจับและ
ซากนะใส่เอาเข้าตู้ไว้เมื่อจังซัก ใส่กลางเว้นมันก็บ่ถือเลยเนาะ
กระทึก
แม่นบ่ อุ้ยเต้นดองแดงดองแดง อุ้ยถือกเซยแม่
กระทึกเซยแหละ
มันบ่ตายดอกเนาะไว้มื้ออื่นพุ บักหลายนี่
ได้ยา
อุ้ยใส่กลางเว้นก็ถือก
อย่ามาไกลเบิ้ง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  ง่ายใส่นะ
อีพ่อน่ะต้นกระเดาก็นำมาปลูกเฮาอยู่พี่
ตัวใหญ่กระเดา
อุ้ยต้นมังกร
ใหญ่
มังกรก็บ่มีหมากเอ้ามันคือตายซำลูกมังกร มันคือเปื่อยแนวนั้น แพนด้าแพนด้า
ตามึงมีบ่
แพนด้าแพนด้า
ตามึงนี้มีบ่
แพนด้าแพนด้า
ที่รุ่นตะกี้เขาเอาไม้ไผ่ให้ตุ่ม
แม่ ตามึงนี้มีบ่
บ่มีลูก
บ่คือตะกี้
นายลองว่ามัน
มันนี่ข้าวเล็กเออ
ลองว่า
อิหยังลูก
มาใส่หน้าที่ก่อน
ใจลองว่า
แพนด้า อยากบ่ขนม เออ
แม่ มันบ่มีซ้ำ
ม่านท้องบักใหญ่
จังหวะ หม่องนี้มันจังหว่านได้
บ่ลูก ไปหว่านหนองใหญ่พู้น หนองนี้มันปลาบ่กิน
ปลาคือบ่กิน
ไปหว่านหนองใหญ่พู้นลูก มันจะมากิน
ปลาตัวนี้มันบ่ลึงคน
ผักกระเสกนะ ล่ามออก ล่ามออก
มันจะไปเสียคือยาบัน บ่ยาบันโซ่เนี่ยเสียยาผักกระเสก ว่าจะตัดกกนี่แล้วอันของเขาก่อน
บ่ทันได้แก่
ไป ไปย่างไป
<laughs> ขึ้นไปย่างกระเดียกกระดอ เห็นแต่ส่งสาลิด
เออ ก็ลอยเกมยันบางหญ้ายุ้มจะฮื้อไว้ ลอยเกมยันบางหญ้ายุ้มเด้อพี่น้อง บางหญ้าที่ยุ้มถึงลอยเกม ลอยเกมเลยหื้อถึงสูงๆ มันจะมันยุ้มนำ
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพู้นแหละเนาะ จั่งสิพามายามแต่เดิกๆ บ่เดิกดอก แต่เช้าๆ เพื่อตื่น กุ้งนะมีอยู่ แต่ว่ามันหนองเลิก มันสอนบ่ได้ ถ้าใส่ตุ้มนั่นนี่ก็ได้อยู่ แต่ว่าตุ้มแบบมุ้งนะ มันบ่มี ไปถามซื้อ ไปปากซองผัดลืม ไปปากซองไปถามซื้ออันแบบมุ้งนั่นแล้ว แล้วเขาเจ้าว่าบ่มี แล้วก็เลยเอามอง บัดเอามองแล้วก็ออกมาเสย ว่าสิไปถามร้านใหม่ต่อก็ลืม จนออกมาฮอดนอกพี้จั่งคิดพ้อ ก็เลยมาซื้อในห้างนั่น ในบ้านใกล้ๆ ทางมานี่ แต่มีแต่แบบนี้ มาฮอดนี่สิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะ พ้อกันมื้ออื่นเช้า สิพามายามแต่เช้า ถ้าลุ้นเบิ่งว่าสิได้บ่ เดี๋ยวสิพามายามแล้วก็เอาขึ้นไปก้อยกิน พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวชื่นแหน่เด้อเนาะ ยังบ่ผ่านอยู่ ตื่นเช้ามาส่องผู้ติดตามผ่านก็ยังไค สาธุ